เห็นปะ เราจะโดดเด่นมาจากภาพมากๆอะ สวยอะชอบ Oppo Find X6 Pro นะคะ กล้องใหญ่ขึ้น เลนส์ลื่น จุดเด่นแรกของเขานะคะ คือเลนส์เลยค่ะ ดีไซน์ออกมานี่กระแทกตาสุดๆ ดูแล้วรู้เลยว่านี่แหละคือ Oppo รุ่น Pro นะคะ เพราะว่ากล้องหลังของเขาเนี่ยกินพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากๆ แน่นอนว่าเขาเนี่ยใส่ใจเรื่องกล้องมากๆ แจนเชื่อว่าถ้าเป็นคนสาย tech จะรู้สึกว่ามันเท่ มันดูเหมือนกล้องจริงๆ แต่ถ้าอาจจะเป็นคนแบบทั่วๆไป ก็จะรู้สึกว่ากล้องมันใหญ่ไปหรือเปล่า แต่ส่วนตัวแอบรู้สึกว่ามันดีไซน์ค่อนข้างสวย วันนี้ก็เลยใส่เสื้อสีน้ำตาลจัดฉากเหมือนแคมปิ้ง แล้วก็โทรศัพท์สีน้ำตาลตัวนี้เท่มากๆเลยค่ะ ดีไซน์กล้องออกมาใหญ่ขนาดนี้นะคะ เตะตาเราสุดๆ ต้องการบอกเราว่าเน้นเรื่องกล้องนะคะ ตรงกลางนี่เตะตาเราเลยเขียนว่า Hasselblad ใหญ่มากๆ อยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ภาพรวมนะคะมีความคลาสสิกนะคะ texture ด้านหลังฝาตรงเนี้ยมันเป็นหนังเป็นสีน้ำตาลจันมองว่ารุ่นนี้นะคะเขาให้ vibe แบบมันมีความรู้สึกว่าแบบฟูจิฟิล์มหน่อยๆอ่ะจันชอบแบบนี้เพราะว่าเวลาเรามือเลอะหรืออะไรก็แล้วแต่จับไปโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นรอยนิ้วมือสักเท่าไหร่ทำให้เรารู้สึกสบายใจไม่ว่าเราจะจับท่าไหนก็ตามนะคะ ส่วนเคสของเขาค่ะเป๊ะสุดๆทำมาแบบใส่เข้าไปแล้วก็ได้ดีไซน์แบบเดิมเลยนะคะ จริงๆก็สำหรับการป้องกันแหละทุกคน แล้วก็ตัวเคสเนี่ยมันมีการนูนตรงกล้องตรงนี้ทำให้เราสามารถ protect กล้องได้ค่ะ ดังนั้นก็แนะนำว่าใส่ไว้ดีกว่านะคะ อย่างหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ไม่เข้าไทยค่ะทุกคน โอ้โห กล้องใหญ่ขนาดนี้นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีเลนส์ทั้งหมดกี่ตัว เท่าที่ดูด้วยตาเปล่าจะเห็นอยู่แล้วว่ามีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน วงกลม 2 แล้วก็มีสี่เหลี่ยม 1 อันนะคะตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ากล้องของเขานะ เป็นกล้องหลักทุกอัน เพราะว่าดีทุกตัวนะคะ เลนส์ wide 50 ล้านพิกเซล IMX นะคะ 989 เซ็นเซอร์ภาพที่ได้มาบอกได้เลยว่าสวยมากชอบมากนะคะ แสงที่เขาให้มาสีค่อนข้างสวยเลยค่ะ มีความสด แจนเอาตัวนี้ไปถ่ายตลอดทริปที่แจนไปจีนมานะคะ ตอนไปจีนเนี่ยบอกเลยว่ามีฝุ่นมีหมอกในระดับหนึ่ง แต่ภาพที่ได้มาดูแบบไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่อะ แล้วถ่ายดอกไม้อะจันชอบมากเดี๋ยวจันจะเปิดให้ดูนิดเดียวนะทุกคน เห็นปะมันสวยอะการละลายหลังคือดีมาก ดันแสงมือถือ นี่เห็นไหม หยดน้ำหยดน้ำยังสวยอะนะคะ นี่ ดอกไม้ที่จันถ่ายมา โห คมชัดสุดสวยมากอะ อย่างที่บอกค่ะ เขาไม่เข้าไทย แต่ว่าวันนี้มารีวิวให้ดู เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่า Find X6 เนี่ย หรือว่ารุ่น Find ของ Oppo เองเนี่ย เขาก็พยายามใส่เทคโนโลยีต่างๆ ให้เราได้เห็นถึงเทคโนโลยีของเขาที่เขาพยายามเอามาใช้กับโทรศัพท์มือถือในแบรนด์ของเขาเอง ก็ถือว่าเป็นมือถือ flagship ที่น่าสนใจมากๆเลย เชื่อว่าถ้าเอาเข้าไทยจันว่าสาวก Hasselblad หรือว่าแฟนคลับ Oppo ทุกคนเนี่ยน่าจะอยากลองใช้ เพราะว่าเป็นมือถือเนี่ยที่กล้องค่อนข้างสวยเลย ใครที่ชอบถ่ายรูปน่าจะถูกใจเลยล่ะค่ะ เมื่อพูดถึงกล้องของ Oppo นะคะ ก็ต้องพูดถึง Hasselblad อยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าโหมด Portrait ของเขาเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ Oppo นะคะเขาเอาเลนส์ XCD 30 มม นะ และ XCD 80 มม ที่ว่าเป็นตำนานของ Hasselblad เนี่ยมาใส่ใน Find X6 Pro ด้วยค่ะ โดยรวมโหมด Portrait สวยระยะดีทำให้แบบถ่ายรูปมาปุ๊บ คนเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมาเลย เดี๋ยวจันจะเปิดคร่าวๆให้ดูบางรูปแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ เห็นปะ เราจะโดดเด่นมาจากภาพมากๆอะ ส่วนฟิลเตอร์ของเขานะคะ ก็ยังมีมาให้แบบเป็นเอกลักษณ์สุดๆ 3 ตัวด้วยกัน ประกาย ละมุน แล้วก็มรกตค่ะ ส่วนการถ่ายภาพกลางคืนบอกได้เลยว่าเขาเก็บแสงสวยมากๆ ให้ความสว่างกำลังดีนะคะ ยิ่งมีแสงไฟเนี่ยทำให้ภาพดูดีนะคะ มีมิติเลยค่ะ ถ้าถ่ายคนจันว่าไม่ได้ทำให้คนดูจมเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างมันดูโดดเด่นมันคือแบบโอเคจริงๆ แจนถ่ายภาพตอนกลางคืนมาหลากหลายภาพเหมือนกันค่ะ ส่วนเลนส์ Ultra Wide 50 ล้านนะคะ ก็ IMX 890 ภาพที่ได้มาก็เก็บภาพได้ค่อนข้างกว้าง และข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือภาพ Ultra Wide ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบผิดสัดส่วนใดๆ มันก็ถือว่ามีความแบบโอเคเลยมองไปก็รู้สึกว่าถ่ายด้วยเลนส์นี้แล้วรู้สึกปกติที่สุดเลยค่ะ และเลนส์สุดท้ายนะคะ Periscope Telephoto 50 ล้าน IMX 890 จำนวนชิ้นเลนส์นะคะ เยอะกว่าพื้นที่เยอะกว่า ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถซูมได้ดีกว่าค่ะ ลองคิดถึงเลนส์ที่เอาไว้ถ่ายคอนเสิร์ตนะคุณยาวๆอ่ะมันจะมีพื้นที่เยอะมันก็จะซูมได้ไกลขึ้นนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวซูมนะสามารถทำได้ถึง 120x แต่บอกให้เลยว่าไม่มีใครใช้ถึง 120x หรอก เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอ 120x ภาพมันก็ค่อนข้างเป็นวุ้นอยู่เหมือนกันนะ ดังนั้นคุณควรจะซูมในระดับที่แบบโอเคอะนึกออกปะทุกคน คุณเดินสักนิดนึงแล้วก็ใช้ซูมระดับ 3 เท่ากำลังสวยเลยค่ะ แต่ถามว่าถ้าคุณอยากซูม 120 เท่า โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็มีการปรับภาพให้คุณเหมือนกันทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยชัดขึ้นค่ะ กล้องหลักที่ให้มานะคะ เท่ากันเลยนี่คือชอบมากๆ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือ 50 ล้านหมด มันก็คือความคมชัดที่แบบสุดๆแล้วจริงๆนะคะ เหมือนเราเลือกถ่ายภาพรูปแบบไหนก็ได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถ่ายกับเลนส์นี้แล้วไม่ค่อยสวย หรือเลนส์นี้ไม่ค่อยสวย เพราะว่าทุกเลนส์เขาจัดเต็มหมดเลยนะคะ มาถึงฝั่งกล้องหน้าบ้างดีกว่า กล้องหน้านะคะ 32 ล้านนะคะ Sony IMX 709 ถ่ายออกมาสวยโอเคเลย มีการปรับแต่งหน้าให้เก็บแสงรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ มีช็อตหนึ่งที่แจนชอบมากๆ คือตอนที่เราไปจีนน่ะเราก็ไปถ่ายกับแบบตึกที่เขาสูงมากๆใช่ปะแล้วเราก็ถ่ายเสยแบบเนี้ยตึกมันก็มีไฟแล้วทุกอย่างก็สว่างมาก แต่พอเราถ่ายเสร็จปุ๊บ เฮ้ย มันปรับแสงไฟแสงตึกทุกอย่างให้แบบทุกอย่างแบบโอเคมากๆอะทุกคน แต่ว่าแจนจะมีรูปไหนให้ทุกคนดูไหมนะมีแต่ว่าหน้ามันอ้วนนิดนึงอะนึกออกปะอย่างเงี้ย <laughs> คือด้วยระยะมันไม่ค่อยได้อะแต่จันแค่อยากจะเก็บตึกนี้ไว้เพราะตึกนี้แบบเป็นสีสีมันสวยดีจันก็เลยถ่ายรูปใช่ปะตอนถ่ายอะตรงเนี้ยมันจะมองไม่เห็นเลยพอสมมุติแบบปุ๊บแชะรูปตรงนี้มันก็มีความคมชัดโทรศัพท์มือถือปรับให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ บางรูปอาจจะมีติดเหลืองบ้างเล็กน้อย แต่ว่าขึ้นอยู่กับเราว่าเราชอบโทนสีแบบไหนนะคะ ส่วนกล้องวิดีโอค่ะจันก็ลองมาหลายๆ อันเหมือนกัน ลองทั้งแบบมีกันสั่นไม่มีกันสั่นนะคะ วิดีโอกล้องหลังค่ะ สามารถทำได้อย่างทุกคนเห็นเลย ถ่ายได้สูงสุด 4K 30 frame rate per second นะคะ มีทั้งโหมดธรรมดา แล้วก็ Dolby Vision Mode ค่ะ กันสั่นของเขาก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ อยากจะบอกว่าเขาถ่ายได้นิ่ง แต่สีอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น แต่เขาก็แบบมี Dolby Vision มาให้ ก็แปลว่าให้ความ contrast เนี่ยมันดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง สีก็จะชัดเจนขึ้น และเขาก็ถ่ายให้เป็นแบบ 10 บิตได้ด้วยนะคะทำให้เราสามารถดึงแสงได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายเสร็จมาปุ๊บอยากไป process ในโปรแกรมต่อตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ แต่ถ้าคุณอยากใช้กล้องเป็นการถ่ายแนว Vlog นะจันก็รู้สึกว่าตัวนี้ค่อนข้างโอเคอยู่ เพราะกล้องหน้าของเขาเนี่ยสามารถถ่ายได้ถึง 1080p แล้วก็มีกันสั่นมาให้ก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ตัว OPPO Find X6 Pro นะคะ ใช้เทคโนโลยี MariSilicon X Imaging NPU มาช่วยในการประมวลผลนะคะทำให้เรื่องของความคมชัดเนี่ยหรือเรื่องของแสงสีเงาต่างๆ อย่างที่เราเห็นเนี่ยทำได้ออกมาค่อนข้างดีเลย ถ้าภาพย้อนแสงกล้องหน้าก็ถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะคะ บางทีถ้ามันย้อนแสงมากๆเลยแบบตรงแบบ direct มากๆเลย มันก็อาจจะมีความเป็นฝ้านิดนึง แต่ว่าถ้าคุณถ่ายทั่วๆไปไม่มีปัญหาเลยค่ะ ส่วนเรื่องของความสว่างนะคะ หน้าจอนะคะ ตัวนี้นะสว่างสูงสุดในสมาร์ทโฟนของ Oppo เลยก็ว่าได้ก็คือ 2,500 nit นะคะ เอามาถ่ายข้างนอกร้อนๆแบบนี้ถือว่ายังมองเห็นชัดเจน ตัวนี้นะคะการใช้งานอื่นๆเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกติดใจอะไรสักเท่าไหร่แหละ เพราะว่าชิปเซ็ตของเขาเนี่ยก็เป็นชิปเซ็ตที่ค่อนข้างดีเลยนะ Snapdragon 8 Gen 2 จะใช้ว่าค่อนข้างดีก็ไม่ได้ก็คือดีที่สุดแล้วจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ จะลองใช้เล่นเกมดูนะคะ ให้น้องในทีมไปลองเล่นเกมดู เนื่องจากตัวนี้มันไม่มี ROV ไทยเราก็เล่นอะไรที่แบบคล้ายๆกันก็ถือว่าค่อนข้างลื่นไหลเลยค่ะ ก็ไม่ได้มีกระตุกใดๆนะคะ ใครที่อยากดูคลิปหรือคอนเทนต์ภาพแสงสีเสียงจากจอของเขาก็ต้องบอกว่าถือว่าทำได้ดี เล่นได้ไหลลื่น จอเขาเป็นจอโค้ง AMOLED นะคะ แล้วก็ refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz ลำโพงก็เป็น Dual Speaker ค่ะ กันน้ำกันฝุ่น IP68 ค่ะทุกคนก็นี่เลย ตัวแบตที่ต้องพูดถึงคือตัวแบตนะคะ แจนเอาไปใช้งานมา 2 วันแจนยังไม่ได้ชาร์จเลยขนาดถ่ายรูปมาเต็มๆนะคะ เรื่องแบตเนี่ยเขาให้มา 5,000 มิลลิแอมค่ะ อย่างที่แจนบอกไปอ่ะแจนชาร์จมาเต็มๆจากโรงแรมตอนเช้าแล้วแจนก็ใช้ถึงตอนกลางคืน มันก็อยู่ที่ประมาณ 60 มั้งแจนก็ไม่ชาร์จ วันต่อไปก็เอาไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดูนะคะ ก็ยังสามารถทำงานได้ ตัวนี้ยังชาร์จไวด้วยค่ะ 100 วัตต์นะคะ เป็น SuperVOOC นะคะ แจนจะลองชาร์จดู ตอนนี้ของแจน 36% ถ้าชาร์จ 10 นาทีจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 33 ปึ้ง ชาร์จแล้วค่ะ รอ อีก 2 นาที อีก 1 นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน จะครบ 10 นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้ครบ 10 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน 1 ทุ่ม 43 แจนได้แบตมาเป็น 70% แปลว่าได้เพิ่มมาถึง 34 เนี่ยทุกคนถือว่าเยอะมากๆนะ 10 นาทีตอนนี้มี 70% เรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่าไวนะ ในภาพรวมนะคะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจ แต่อาจจะมีนิดนึงที่แอบติดใจบ้างก็คือมันไม่เข้าไทยนะคะอย่างที่แจนบอกไปนะ ดังนั้นนะคะ เรื่องของการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เองที่แจนลองกับเครื่องนี้ก็ไม่สามารถโหลดแอปต่างๆ ที่ใช้ในประเทศไทยได้นะคะ ถามถึงราคาก็ต้องบอกว่า Oppo ตัวนี้ Find X6 Pro ไม่เข้าไทย ราคาที่อยากได้ก็ต้องหาตามร้านหิ้วเอานะคะ ถามว่าไม่เข้าไทยแล้วจะมารีวิวทำไม ก็ต้องบอกว่า Oppo นะคะเขามีนวัตกรรมใหม่เรื่อยๆนะที่พยายามเอามาใส่กับโทรศัพท์มือถือของเขาเพื่อให้มีความไฮเทคมีความล้ำนะคะ เขาก็มาใส่เต็มที่กับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เลย ราคาเปิดตัวในประเทศจีนเนี่ยอยู่ที่ 5,999 หยวน ตี 6,000 ก็ 30,000 กว่าบาทนั่นเอง ถ้าเอาเป๊ะๆก็อยู่ที่ประมาณ 29,500 บาทก็นั่นแหละค่ะเกือบ 30,000 บาท เอาเป็นว่าอันนี้นะคะแจนจะเน้นตัวกล้องหน่อย เพราะว่าได้ลองในเทคโนโลยีของ Oppo เองนะคะ แล้วก็ได้ลองประสิทธิภาพของ Hasselblad ที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเลื่องลือว่าถ่ายภาพสวย สุดท้ายมันก็ถ่ายมาสวยจริงๆนะคะ ส่วนตัวอยากให้เข้าไทยเหมือนกันนะ เพราะเชื่อว่าจะถูกใจคนที่ชอบ Hasselblad แล้วก็จะถูกใจคนที่ชอบถ่ายรูปกับ Oppo เป็นหลักเลยล่ะค่ะ เพราะตัวนี้ทำมาสำหรับแบบคนชอบถ่ายรูปเลย คุณก็จะเห็นเลยว่ากล้องมันค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะเอาเป็นว่านะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากเห็นรูปอื่นๆนะ เดี๋ยวจันจะทยอยลงให้ดู หรือไปดูได้นะคะใน Facebook จะอัปโหลด photo album ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ
Every time I close my eyes.